สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเดินทางของแนวคิดเกี่ยวกับอะตอมนะคะ ว่าภาพในหัวของเราเกี่ยวกับสิ่งที่เล็กที่สุดเนี่ยมันเปลี่ยนไปมายังไงบ้าง โดยเราจะอ้างอิงจากบทความ Atomic Orbitals: The Origin Story ของ Science with Serena ค่ะ ลองตามรอยกันดูตั้งแต่ยุคกรีกโบราณนู่นเลย มาจนถึงแบบจำลองปัจจุบันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ใช่เลยครับ บทความเนี้ยเขาชี้ให้เห็นภาพรวมได้ดีมาก ว่าจริง ๆ แล้วแบบจำลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่ตายตัวนะครับ แต่มันปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอเรามีข้อมูลใหม่ๆ มีหลักฐานใหม่ ๆ เข้ามา ก็เหมือนเป็นการเดินทางทำความเข้าใจสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุดของจักรวาลนั่นแหละครับ
ถ้าพูดถึงจุดเริ่มต้นจริง ๆ เลย ก็ต้องย้อนไปไกลถึงนักปราชญ์กรีก Democritus ประมาณศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสต์ศักราชนู่นเลยนะคะ
ครับ Democritus กับแนวคิดเรื่องอะตอมอส
ใช่ค่ะ ที่แปลว่าแบ่งแยกไม่ได้อีกแล้ว แต่ตอนนั้นก็ยังเป็นเชิงปรัชญามากๆเลยนะคะ ยังไม่มีการทดลองอะไรมายืนยัน
ครับ จนกระทั่งเวลาผ่านไปนานมาก มาถึงปี 1897
J.J. Thomson
ใช่ครับ J.J. Thomson ค้นพบอิเล็กตรอน ซึ่งมีประจุลบ
อ๋อ พอเจออิเล็กตรอนก็เลยรู้ว่า อ้าว อะตอมมันไม่ได้แบ่งแยกได้ไม่ได้นี่นา มันยังมีเล็กกว่านั้นอีก
ถูกต้องครับ ทอมสันก็เลยเสนอแบบจำลองที่เรียกว่าพลัมพุดดิ้งขึ้นมา
พลัมพุดดิ้งหน้าตาเป็นยังไงคะ
ก็คือนึกภาพเหมือนขนมพุดดิ้งอะนะครับ มีเนื้อขนมเป็นประจุบวกกระจายอยู่ทั่วไป แล้วก็มีอิเล็กตรอนที่เป็นประจุลบเนี่ยฝังอยู่เป็นจุดๆ เหมือนลูกเกดในขนม
อ๋อ ค่ะค่ะ นึกภาพออกแล้วค่ะ แต่แบบจำลองนี้ก็อยู่ได้ไม่นานใช่ไหมคะ
ครับ ไม่นานครับ เพราะต่อมา Ernest Rutherford ในปี 1911 เขาทำการทดลองครั้งสำคัญเลย
การทดลองยิงอนุภาคแอลฟาใส่แผ่นทองคำบางๆ อันโด่งดังนั่นเอง
ใช่ครับ เขายิงอนุภาคแอลฟาซึ่งมีประจุบวกเข้าไปที่แผ่นทองคำบางมากๆ ผลปรากฏว่าส่วนใหญ่มันทะลุผ่านไปเลย
แต่ก็มีบางส่วนที่เบนออกไปหรือสะท้อนกลับมาเลย
ครับ ซึ่งมันน่าประหลาดใจมาก รัตเทอร์ฟอร์ดบอกว่าเหมือนกับเรายิงปืนใหญ่ใส่กระดาษทิชชู่ แล้วกระสุนมันเด้งกลับมานะครับ
โห ค่ะ แล้วผลนี้มันบอกอะไรคะ
มันบอกว่าอะตอมเนี่ยส่วนใหญ่ข้างในต้องเป็นที่ว่างมากๆเลย แล้วก็ต้องมีแกนกลางอะไรสักอย่างที่เล็กมากๆ แต่มีความหนาแน่นสูง แล้วก็มีประจุบวกด้วย
แกนกลางนั่นก็คือนิวเคลียส
ถูกต้องครับ คือนิวเคลียสอยู่ตรงกลาง ส่วนอิเล็กตรอนที่มีประจุลบก็โคจรอยู่รอบๆ คล้ายๆกับดาวเคราะห์โคจรรอบดวงอาทิตย์
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ อิเล็กตรอนมันเป็นลบ นิวเคลียสเป็นบวก ตามหลักฟิสิกส์แล้ว มันก็น่าจะดูดกันใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วทำไมอิเล็กตรอนมันไม่วนวนวนเข้าไปชนนิวเคลียสแล้วอะตอมก็สลายไปทำไมมันยังอยู่ได้ล่ะคะ
นั่นแหละครับ เป็นคำถามใหญ่เลยที่แบบจำลองของรัตเทอร์ฟอร์ดยังตอบไม่ได้ แล้วก็มีอีกปริศนาหนึ่งที่เข้ามาพอดี คือเรื่องสเปกตรัมของไฮโดรเจน
อ๋อ ที่ว่าไฮโดรเจนพอได้รับพลังงานเข้าไป มันจะปล่อยแสงออกมาเป็นเส้นๆสีๆไม่ต่อเนื่องกัน
ใช่ครับ ทำไมมันไม่ปล่อยแสงออกมาเป็นแถบต่อเนื่อง เหมือนสีรุ้ง แต่กลับปล่อยเป็นเส้นๆ ที่ความยาวคลื่นเฉพาะตัวมากๆ เหมือนเป็นลายนิ้วมือของไฮโดรเจนเลย
แล้วใครเข้ามาแก้ปัญหานี้คะ
Niels Bohr ครับ บอร์พยายามจะอธิบายทั้งเรื่องความเสถียรของอะตอม แล้วก็เรื่องเส้นสเปกตรัมไปพร้อมๆกัน
แล้วบอเสนอว่ายังไงคะ
บอร์เสนอไอเดียที่ค่อนข้างปฏิวัติวงการตอนนั้นเลยนะครับ เขาบอกว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ได้โคจรอยู่รอบนิวเคลียสแบบสเปะสปะที่ไหนก็ได้
อ้าว แล้วมันต้องอยู่ยังไงคะ
มันต้องโคจรอยู่ในระดับพลังงาน หรือชั้นพลังงานที่แน่นอนเท่านั้น เหมือนกับขั้นบันไดนะครับ อิเล็กตรอนจะอยู่ได้แค่บนขั้นใดขั้นหนึ่งเท่านั้น จะอยู่ระหว่างขั้นไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
แล้วพออิเล็กตรอนมันดูดกลืนพลังงานเข้าไป อย่างเช่น พลังงานแสง มันก็จะกระโดดปุ๊บขึ้นไปอยู่ชั้นพลังงานที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นสถานะไม่เสถียร
แล้วพออยู่ไม่ได้นาน
ครับ พออยู่ไม่ได้นาน มันก็จะตกลงกลับมายังชั้นพลังงานเดิมที่ต่ำกว่า และตอนที่มันตกลงมานี่แหละ มันจะคายพลังงานส่วนต่างนั้นออกมาในรูปของคลื่นแสง
ซึ่งพลังงานที่คายออกมาก็ตรงกับพลังงานของเส้นสเปกตรัมที่เราเห็นพอดีเป๊ะ
ใช่เลยครับ พลังงานที่คายออกมามันเฉพาะเจาะจงมาก ทำให้แสงที่ออกมามีความยาวคลื่นเฉพาะตัว เกิดเป็นเส้นสเปกตรัมที่เราเห็นนั่นเอง นี่คือภาพจำที่หลายคนคุ้นเคยมากๆ คืออิเล็กตรอนวิ่งเป็นชั้นๆ รอบนิวเคลียส
เป็นแนวคิดที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ แก้ปัญหาได้ตรงจุดเลย แต่ในบทความก็บอกอีกว่ามันก็ยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอยู่ดี
ถูกต้องครับ แบบจำลองของบอร์เนี่ย มันอธิบายอะตอมไฮโดรเจน ซึ่งมีอิเล็กตรอนแค่ตัวเดียวได้ดีมากๆเลยนะครับ ผลคำนวณตรงเป๊ะ
แต่พอเอาไปใช้กับอะตอมอื่น
ๆ ครับ พอเอาไปใช้อธิบายอะตอมที่มันซับซ้อนขึ้น มีอิเล็กตรอนหลายตัว ปรากฏว่ามันเริ่มไม่แม่นยำแล้ว คำนวณออกมาไม่ตรงกับผลการทดลองเท่าไหร่
แสดงว่ามันต้องมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องชั้นพลังงานแบบขั้นบันได
ใช่ครับ มันบอกเราว่าธรรมชาติของอิเล็กตรอน อาจจะไม่ได้เป็นแค่อนุภาควิ่งวนเป็นวงกลมง่ายๆ แบบนั้น และนี่ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำเราไปสู่ยุคของกลศาสตร์ควอนตัม
แล้วก็มาถึง Erwin Schrödinger
ครับ Schrödinger เข้ามาพร้อมกับแนวคิดที่ต่างออกไปเลย เขาเสนอสิ่งที่เรียกว่ากลศาสตร์คลื่น
กลศาสตร์คลื่น มองว่าอิเล็กตรอนเป็นคลื่นเหรอคะ
ประมาณนั้นครับ คือมองว่าอิเล็กตรอนเนี่ยมันไม่ได้มีคุณสมบัติเป็นแค่อนุภาคเล็กๆ ที่มีตำแหน่งแน่นอนเท่านั้น แต่มันมีคุณสมบัติความเป็นคลื่นแฝงอยู่ด้วย
เออ อันนี้เริ่มงงแล้วค่ะ ถ้าอิเล็กตรอนเป็นคลื่นแล้วมันจะอยู่ตรงไหนล่ะคะ คลื่นมันแผ่ออกไปไม่ใช่หรอคะ มันไม่ได้มีตำแหน่งจุดเดียวชัด
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และนี่คือหัวใจของกลศาสตร์ควอนตัมเลย ในโลกของควอนตัมเนี่ย เราไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนเป๊ะๆของอิเล็กตรอนได้ ณ เวลาใดเวลาหนึ่ง
อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่แถวไหน
สิ่งที่ Schrödinger ทำคือ เขาพัฒนาสมการคณิตศาสตร์ขึ้นมา เรียกว่าสมการเคลื่อนของ Schrödinger ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จากสมการนี้ไม่ใช่ตำแหน่งนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันคลื่น หรือ wave function
ฟังก์ชันคลื่น มันคืออะไรคะ จับต้องได้ไหม
มันไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้โดยตรงครับ แต่มันเป็นเหมือนเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ ที่พอเราเอาค่าฟังก์ชันคลื่นมายกกำลังสองเนี่ย มันจะบอกเราถึงความน่าจะเป็น ที่จะเจออิเล็กตรอนณบริเวณต่างๆ รอบนิวเคลียส
อ๋อ ความน่าจะเป็น เหมือนในบทความที่เขาเปรียบเทียบว่า ถ้าเราจะตามหาเพื่อนตอนตี 3คืนวันจันทร์เนี่ย เราไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนเป๊ะๆในห้องนอน
ครับ
แต่บริเวณที่น่าจะเจอเขามากที่สุดก็คือบนเตียงนอน เราก็เลยบอกได้แค่ว่า โอกาสเจอเพื่อนตรงเตียงนอนน่ะ สูงสุดนะ
ใช่ครับ คล้ายๆกันเลยสำหรับอิเล็กตรอน เราบอกไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเป๊ะๆ แต่เราคำนวณได้ว่าบริเวณไหนรอบนิวเคลียส ที่มีโอกาสหรือความน่าจะเป็นที่จะเจอมันมากที่สุด
ซึ่งบริเวณที่มีโอกาสเจอสูงๆพวกนี้
ครับ พอ Schrödinger ใช้สมการของเขาคำนวณหาบริเวณเหล่านี้สำหรับอิเล็กตรอนในระดับพลังงานต่างๆ ของอะตอม เขาพบว่าบริเวณเหล่านี้มันไม่ได้เป็นแค่วงกลมแบนๆ หรือชั้นๆ แบบที่บอร์คิด
แต่มันมีรูปทรงเป็นสามมิติที่แตกต่างกันไป
ถูกต้องครับ มันมีรูปทรงต่างๆกัน ขึ้นอยู่กับระดับพลังงานและปัจจัยอื่น ๆ ของอิเล็กตรอน ซึ่งบริเวณแห่งความน่าจะเป็นเหล่านี้แหละครับ ที่เราเรียกว่า orbitals
อ๋อ อ๋อ ที่เราเคยเรียนกันในวิชาเคมี พวกรูปทรงกลมๆ ที่เรียกว่า s orbital
ครับ นั่นคือ orbital ในระดับพลังงานต่ำสุด จะมีรูปทรงกลม
แล้วก็มีรูปทรงคล้ายๆดัมเบลที่เรียกว่า p orbital
ใช่ครับ p orbital จะมี 3 แบบ ชี้ไปตามแกน x y z
แล้วก็มี d กับ f ที่รูปทรงซับซ้อนขึ้นไปอีก
ครับ d มี 5 รูปแบบ f มี 7 รูปแบบ ยิ่งระดับพลังงานสูงขึ้น รูปทรงของออร์บิทัลหรือบริเวณที่เรามีโอกาสเจออิเล็กตรอนมากที่สุด ก็จะยิ่งซับซ้อนขึ้น
เพราะฉะนั้นภาพของอะตอมในปัจจุบันที่เราใช้กันจริง ๆ ก็คือ มีนิวเคลียสประจุบวกอยู่ตรงกลาง แล้วก็ล้อมรอบด้วยกลุ่มหมอกของความน่าจะเป็นที่จะเจออิเล็กตรอน ซึ่งกลุ่มหมอกเหล่านี้ก็มีรูปทรงเป็นออร์บิทัลแบบต่างๆ นั่นเอง
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือแบบจำลองอะตอมเชิงกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเป็นแบบจำลองที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้
โอ้ฟังดูแล้วการเดินทางของแนวคิดเรื่องอะตอมนี่มันน่าทึ่งมากเลยนะคะ จากไอเดียลอยๆ เชิงปรัชญามาเป็นแบบจำลองเห็นภาพง่ายๆ แบบพลัมพุดดิ้งหรือแบบดาวเคราะห์โคจร
ครับ แล้วก็พัฒนามาสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นมาก ๆ ในยุคควอนตัมที่ต้องใช้คณิตศาสตร์และความน่าจะเป็นเข้ามาอธิบาย
มันแสดงให้เห็นเลยนะคะว่าความเข้าใจในธรรมชาติของเราเนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่งจริง ๆ พอเรามีเครื่องมือใหม่ๆ มีมุมมองใหม่ๆ เราก็สามารถมองเห็นอะไรที่มันลึกซึ้งละเอียดอ่อนกว่าเดิมได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ เป็นวิวัฒนาการของความรู้ที่น่าสนใจมาก
แล้วการที่คำอธิบายสุดท้ายที่เรามีตอนนี้ มันต้องอิงอยู่กับความน่าจะเป็น แทนที่จะบอกตำแหน่งเป๊ะๆได้เนี่ย มันก็ชวนให้คิดต่อนะคะ
ครับ คิดต่อว่ายังไงครับ
ก็คิดว่าหรือว่าธรรมชาติในระดับที่เล็กมากๆ ระดับควอนตัมเนี่ย มันอาจจะมีลักษณะของความไม่แน่นอน หรือความคลุมเครือเป็นพื้นฐานของมันเองอยู่แล้วหรือเปล่า
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับว่าความน่าจะเป็นที่เราพูดถึงเนี่ย มันเป็นแค่ข้อจำกัดของความรู้ หรือเครื่องมือวัดของเรา หรือว่ามันคือธรรมชาติที่แท้จริงของสิ่งเหล่านั้นกันแน่
นั่นสิคะ หรือว่าความเป็นจริงในระดับพื้นฐานที่สุด มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนเหมือนโลกที่เราเห็นเห็นกันอยู่ก็ได้ อาจจะมีความเป็นไปได้หลายหลายอย่างซ้อนทับกันอยู่ เป็นคำถามที่น่าจะยังไม่มีคำตอบสุดท้ายในเร็วๆนี้นะคะ
ครับ เป็นคำถามเชิงปรัชญาที่เกิดจากวิทยาศาสตร์ที่น่าขบคิดต่อไปจริง ๆ ครับ